ขอเสียงแน่ครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ นักร้องที่ชื่อใหม่
กราบสวัสดีพี่น้องชาวตำบลกุดไหเขตสองทุกท่าน ทั้งบ้านกุดไหหมู่หนึ่งหมู่หกหมู่สิบเอ็ดบ้านงิ้วหมู่สองบ้านคอน้อยหมู่ห้าหมู่เก้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ คือโอกาสครั้งสำคัญที่จะพัฒนาตำบลกุดไหให้ดีกว่าเดิม โอกาสนี้เป็นของคนตำบลกุดไหทุกคนออกไปเลือกตั้งเพื่ออนาคตของเรา โปรดเลือกนายนวลมณีลามคำผู้สมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดไหเขตสองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ขอแรงใจหน่อยน้อยน้อยแต่ให้นาน นาน
นายนวลมณีลามคำอดีตเคยเป็นสทแล้วสองสมัยรับใช้พี่น้องชาวตำบลกุดไหนายนวลมณีลามคำคนพื้นที่รู้ปัญหาเข้าใจประชาชนเราเชื่อว่าตำบลกุดไหสามารถดีกว่านี้ได้หากพี่น้องให้โอกาสเป็นสทเขตสองในครั้งนี้อย่าลืม ยี่สิบแปด มีนาคมนี้สทเขตสองกาเบอร์หนึ่งสทเขตสองกาเบอร์หนึ่งเลือกนายนวลมณีลามคำผู้สมัครเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลกุดไหเขตสองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ยังเป็นคนเก่าถึงเราบ่ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านจนต้องหลบมุมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่
โอกาสครั้งสำคัญ หากพี่น้องอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากเห็นการพัฒนาสทเขตสองกาเบอร์หนึ่งสทเขตสองกาเบอร์หนึ่งเลือกนายนวลมณีลามคำมุ่งมั่นอาสาพัฒนาท้องถิ่น
เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาครั้งใหม่ ถ้าไม่รักมากก็ขอให้รักเท่าเดิมโปรดช่วยเปิดเทอมอ้อมแขนลงทะเบียนใจ